ค่ะพบกับช่องน้องอันนาแอนพี่นารานะคะวันนี้เราอยู่ที่นครศรีธรรมราชเราจะมาขุดหอยเสียบที่ทะเลกันค่ะ
อ๋อ โอเคไปเลยโอ้ย
นี่เลย
ฮะ
ได้ไหม
อ้าวได้ได้ได้ไหมน้องเอฟได้
อันนี้ขวด
ลุงด้วยนะ โอ้โหได้ได้
ของเต้ของเต้เตวะ
โอ้ของดีของดี
ระวังไม่อยู่ตรงนี้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวได้ นะ
เหลือเยอะ
ไปทะเลลงทะเลต่อ ไปนอนลงทะเลเลย <laughs> โอ้โห ขึ้นแรงมากขึ้นแรง ได้ไหมน้องเอฟได้ป่ะ อ๋อยังไม่ได้ เอาตัวนี้ ได้ไหมลูก ชูนิ้ว
ของแท้ไปหมดแล้ว
อ๋อของแท้ของแท้แล้ว อีไรไปไกลไปลึกลงเนอะ อากาศ ทะเลที่สิชล นครศรีธรรมราช คือแรง นอนนานางเย็น ตะวันใกล้ตกดินแล้วนะ วันนี้น้ำน้ำลดนะครับวันนี้น้ำลด เยอะเลยเนี่ยแต่คลื่นแรงอยู่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลงเฮ้ยโอ้สุดยอดเลยอ่า ของแท้ของแท้ เก็บแล้ว <coughs> แล้วก็เล่นน้ำไป เก็บแล้ว น้ำบุ้มด้วยนะบุ้ม น้ำบุ้มด้วย
ของเจ๊ของเจ๊
โอเคโอเค
ได้ลูกเล็กๆเหมือนกัน เจ็บมือแล้วอ่ะ
อ้าว
เหนื่อยแล้วไม่ตั้งเลย
โอ้โหไปเยอะเลย สาม ปูปู ปูปูวิ่ง ทำได้ลูก
ขุดอันนี้ให้น้องเอฟ
ลงทะเลกันดีกว่า ลงทะเลกันดีกว่า น้องเอฟ น้องเอฟ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว แท้ของแท้ <laughs> โอ้ย ทะเลน้ำรถ มีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยเพื่อนมาเล่นนะ เพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยเพื่อนมาเล่นด้วย เอฟไปแล้วนะเอฟไปละ เอฟไปต่อแล้วไปต่อแล้ว โอ้ชนะพุทธ หาอะไรหาปูว่าเนาะ หาปูแน่นอน ได้อีกแล้วน้องเอฟได้แล้ว ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เสียนนะเนี่ย เสียนห้าหอยนะเนี่ย
อาชีพอนาคต
อ่า อะไรคลื่นแรงวะเนี่ย ตุ้มเลยตุ้มตุ้มเลย นะ โอเค ยายเล็กไปไหนยายเล็กเนี่ย ได้แล้วได้แล้วน้องเอฟ
ตามตัว
ฮะ นะ โอ้โหได้แล้วน้องเอฟได้สามแต้มอ่ะ เอาไปไว้ไหนอ่ะไว้ไหนอ่ะ
สามแต้มแต่กางเกงในเข้าวิน
เออ โอ้โหนี่กูทรายใหญ่เลยปะเนี่ย ทรายใหญ่เลย น้องเอฟไปแล้วไปแล้วน้องเอฟไปอีกแล้วโอ้โห ลงเปลไปแล้ว ทราย ทรายคุณทราย นาคุณทรายอยู่ น้องเอฟหาหอยเสียบนะครับเอาเสียบไปผัด ผัดกินนะผัดซอสซอสแม็กกี้นะครับ อร่อยมากครับเด็กๆชอบมากเลยเนี่ย หอยเสียบนะได้แล้วได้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  โชว์เลยโชว์เลย โอ้โห ยังไม่เห็นเลยชูไหม โอเคโอ้โหได้สี่ห้าแต้มแล้วน้องเอฟเรา ยอด ยอดเลย โอเคบ๊ายบาย